ทำมาดี อันนี้ต้องยอมรับ <coughs> เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชัดๆ ขอไปซ้อมก่อนเดี๋ยวกลับมารีวิวให้ วันนี้ตื่นเช้าว่าจะไปซ้อมนะจ๊ะ ไม่เอากีตาร์มาดีกว่า นี่เขามีกีตาร์ให้ด้วยนะ ที่นี่ดีป่ะ แจ๋วมากอะ ขอบคุณหนึ่งแดงครับ เป็นสองแดงละ ใช่อยู่คาเฟ่เจเจ หนึ่งแดงครับผมมาครับสามแดงแล้วทุกคน ก็ไม่ค่อยพูดพูดไม่ค่อยเก่ง แบบว่าพูดแบบว่าซึ้งๆไม่ค่อยได้ เป็นอะไรไม่รู้มันมันเขินตัวเอง แต่จริงอยากพูดแล้วแบบว่าอยากแบบไม่ต้องพูดแล้วแบบว่าให้หัวคิดแล้วมันก็มาเป็นคำบรรยายข้างบนนี้ เพราะเวลาพูดแล้วชอบเขิน อืมก็ขอบคุณนะครับที่ อยู่กันมาจนปีแล้วเนาะจริงๆก็ <coughs> อย่างที่พี่แนทพูดแหละเราเป็นลิเกที่ เพิ่งจะมีกระแสได้เมื่อตอนที่ เจมาแล้วก็ อ่าถ้าจะขอบคุณเจเราขอบคุณกันทุกวันอยู่แล้วแหละเราพึงสำนึกสังวรไว้ทุกวันว่าที่เราดังได้เพราะเจนุ่นแล้วก็ท่านผู้ชมที่เมตตาอันนี้เราคิดทุกวันแล้วแต่ว่าเราต้องขอบคุณจริงๆคือพี่แนทพี่นุแล้วก็ แม่ใหม่ด้วยที่ แล้วต้องขอบคุณตัวเองด้วยที่วันนั้นพี่แนทโทรหาตอนห้าโมงแล้วเราก็มา ต้องขอบคุณเขาต้องขอบคุณขอบคุณหนึ่งแดงครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เขาต้องขอบคุณเขาเพราะว่า ไม่รู้เหมือนแบบดวงมันจะพามาเจอกันละมั้งแล้วก็แล้วอย่างอย่างว่าพอเรามีกระแสเสร็จปุ๊บ ก็จะมีคนที่รักก็มีคนที่คนที่ไม่รักก็มีมาอีกสองยี่สิบเก้าแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับยี่สิบเก้าแล้วครับ ใช่คนคนที่รักเราก็ ชื่นชมอุ้ย สิบสามใครสิบสามอะ เฮ้ยใครสิบสามอะ ขอบคุณมากครับ ใครสิบสามครับผมเป็นเท่าไหร่อะมาอีกหนึ่งเก้าสิบสามแดงพี่กันโอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ มียี่สิบเก้าเป็นสามสิบมีสิบสามเป็นสี่สี่สิบสาม วันวันนี้วันนี้น่ารักกันทุกคนเลย มันคือผมลิขิตใช่ใช่ใช่ คนที่รักเราเขาก็เขาก็ยินดีด้วยแต่ว่าคนที่ไม่รักเราเขาก็ ดังได้ไม่ถึงปีหรอกเดี๋ยวก็ ชั่วคู่ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะ จนตอนแรกเราแต่ว่าจริงๆไหมเอาจริงนะตั้งแต่เราคุยเราคุยกันตลอดแล้วแบบผมพี่นุพี่แนทเจนุ่นอะไรหรือว่าคนในโลคุยกันตลอดนะเราว่าเรายังไงก็เราไม่เราไม่ได้ตัวเองเก่งนะ เราว่าเราอะน่าจะ อ่ามีกระแสอะเกินปี เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า แฟนคลับที่เราไปเราเกิดมาเป็นเป็นลิเกก็ไม่เคยเจอคนที่แบบว่ารักเราเยอะขนาดเนี้ย แบบว่าเขา โหบางคนเดินทางแบบมาไกลเพื่อแบบมามาดูเราเลยอะไรเงี้ยคนแบบโอ้โห เขารักบางคนที่เขา อ่ารักเจนุ่นแล้วเขาก็ตามเราก็มีบางคนที่ เข้ามาเพราะว่าเห็นว่าเป็นกระแสที่แบบว่าที่มาไม่รู้จักเจนุ่นก็มี ใช่ใช่ แล้วก็ แล้วอยู่ตรงนี้ก็ผมก็สบายใจนะผมเป็นคนที่ เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายอ่ะแต่ว่า คือเอาที่ตัวเองสบายใจเป็นหลักก่อน ซึ่งอยู่ตรงนี้ก็สบายสบายใจมากตั้งแต่ทำงานการทำงานเอ่ยอะไรเอ่ย องค์กรมันก็เป็นอย่างนี้ครับมันมันคนมันเยอะมันก็ต้องมี มีดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็ต้องมี อืมขอบคุณหนึ่งแดงนะครับ เป็นยี่สิบสามเออเป็นสี่สิบสามเป็นสี่สิบสี่สี่สี่แดงแล้วทุกคน ใช่ แต่ว่าเรารู้กันเองตลอดว่าเราเราเรารักกันมากๆในบ้านบารมีนะ ใครล้มเราพร้อม support ใครที่ ได้ดีเราก็ดีใจด้วย คือเราไม่ค่อยไปเห็นแบบนี้ที่ไหนนะ มันเป็นซีที่ที่น่าอยู่ พี่ติดโควิดขอกำลังใจเต้นหน่อยสู้ๆนะคะพี่โควิดหายได้นะครับแต่ว่ากำลังใจมันอยู่ที่กำลังใจของพวกนี้ เอาก่อนนะใช่แล้วก็ แล้วก็แม่เขาก็จะพูดเสมอว่า ตอนทำงานอุ้ยขอบคุณห้าแดงครับบอกตอนทำงานมึงอย่าบ่นนะเพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่มีงานเราก็บ่นอยากมีงานพอมีงานแล้วก็โอ้ยขอบคุณพี่ต้าขอบคุณมากนะครับ สี่ห้าจ้าเมื่อกี้แม่ต้อยให้อีกอ๋อโอ้ขอบคุณมากครับสี่ห้าพี่ต้าอีกห้าเป็นห้าห้าเท่าแล้วทุกคนโอ้เดวิงแน่เลยฉัน <coughs> แล้วก็ต้องบอกว่า จริงๆอย่างแบบว่า เราเป็นดาวตลกอะเนาะ คือเรา ตอนแรกมาเล่นเราก็ไม่ได้หวังว่าเราจะมีแบบแฟนคลับ เอฟ ซี ที่แบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราแค่ว่าเออขอแค่เรามีงานทำ มีขอบคุณที่หนึ่งแดงครับ เป็นห้าสิบเอ็ดแหละให้มีงานทำมีเงินใช้อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันเกินความความฝันนะที่เขาเรียกว่าเกินฝันนะมันเรื่องจริงนะมันเกินไปมากแล้วล่ะ ใช่มันมันเกินจนแบบว่า โหนั่ง ขอบคุณสองแดงครับเป็นห้าสิบสามแล้ว ย้ำนะครับถ้าเกิดว่าครบ ห้าสิบเท่าหรือว่าห้าหมื่นห้าหมื่นนั่นแหละเดี๋ยวจะ วิ่งรอบเพราะว่ามา อ่ามาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้ว ใช่ ก็ฝากหนึ่งต่อไว้ด้วยนะจ๊ะยังไงรักสามนอก็ฝากหนึ่งต่อไปด้วยนะจ๊ะ มีสามนอที่ไหนก็มีหนึ่งต่อที่นั่นแน่ เป็นเก่งขยันชีวิตเจริญแน่นอนอืมสาธุ ขอเจริญจริงๆห้าสิบแปดห้าสิบสามใช่ไหมห้าสิบสามแล้วครับ ตอนนี้ห้าสิบสามแล้วทุกคน เพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่ก็ถือว่าครบปีของเติ้ลเหมือนกันนะที่มาอยู่ วันนี้เจอกันเจอกันพี่บุ๋มแล้ว คุณนุ่นนี่เขาก็ไม่ใช่คนที่ พอมาสัมผัสจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ เขาเป็นผู้หญิงดีนะแบบว่าดีเลยอ่ะเขาไม่เคยมาเรียกร้องอะไรนะทั้งที่ชีวิตเราดีขึ้นเพราะเขานะเขาแบบว่าแล้วเขาไม่เคยแบบมาเรียกร้องแบบว่าเฮ้ยต้องอย่างนั้นให้ฉันนะต้องอย่างนี้ให้ฉันนะ เชื่อไหมอยู่หลังโรงทั้งที่เขาก็เป็นอาภินุเป็นหัวหน้าคณะเขาก็ สิทธิ์เขาก็คืออ่ะลูกสะใภ้หัวหน้าคณะแล้วก็เป็นแฟนอะไรใช่ไหมเขาแต่เขาทำตัวเหมือนเขาเป็นแค่นะแบบก็ลิเกคนหนึ่งอ่ะก็อยู่ก็เหมือนลูกน้องทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เหมือนลูกน้องทั่วไปอ่ะเขาให้ทำฉันก็ทำไม่ทำเขาไม่ทำฉันก็ไม่ทำทำตามหน้าที่ไม่ทำเกินหน้าที่ แต่ทัศนคติเขาดีมาก เป็นคนที่น่าเอาอย่าง เป็นอย่างสูง แล้วก็การ เนี่ยวันวันเนี้ยพอมาเห็นเนี่ยไอ้โรงไอ้โรงแรมคาเฟ่เขาว่าเราคิดใจ โอ้โหเนี่ยแบบว่า เออมันต้องอย่างนี้ว่าว่า คือนึกจะทำเขาก็ทำเลยนะเขาบอกแบบ นักเลงนักเลงเขาทำก็ทำเลย ปรึกษาแค่คนรอบตัวคนข้างๆแล้วเขาก็ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องนุ่นไม่ถือตัวเองมาก แต่ทัศนคติความคิดเขาดีเขาไม่ใช่คนที่แบบว่า ฉันดังนะฉันต้องแบบว่าเคยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ทุกวันนี้ยังแต่งรองเท้าแตะใส่กางเกงถ้าเกิดใส่กางเกงเจเจได้เขาก็ใส่มางาน พี่เขาแย่งขนมกัน เรื่องนี้เป็นปัญหาที่เจอทุกวันครับ การแย่งชิงระหว่างสองคนนี้ กับขนมที่มันน่าอร่อยนั้นเป็นเราต้องเจอได้ทุกวันจริงๆใช่ไม่มีใครห้ามใคร มีแต่คุณแม่พี่สมัยบอกให้หยุดกินกัน ขอบคุณมากนะครับห้าสิบอะไรนะห้าสิบสามป่ะก็ฝากกับคนละแดงสองแดงนะทุกคน ก็อย่างที่พูดแหละว่า งานวันเกิดเติ้ลเติ้ลบอกว่าจะช่วยงานเจ้เขาฟรีปีหนึ่งแต่จริงๆเขาก็ไม่ให้ช่วยฟรีหรอกเวลาไปงานเขาให้ตังค์ เขาก็แบบว่าเขาก็ค่าเดินทางตอนแรกเราก็ไม่เอาอะพอหลังๆเขายัดบ่อยๆบ่อยๆเราก็เออคิดเกรงใจก็เอาสักหน่อย อ๋อใช่ ขอบคุณอีกห้าแดงครับเป็น ห้าสิบเท่าไหร่นะห้าสิบเป็นห้าสิบแปดห้าสิบแปดแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขากินอะไรกันอะ เมื่อคืนมันก็เรื่องของกินใช่เลย <laughs> ไม่รู้ว่ามันคือขนมอะไรอะ ไม่รู้อะ แน่นอนอย่างครับพี่เติ้ล จริง ผู้หญิงคนนี้ของจริงแล้วซึ่งผมว่าพี่นุกเขาก็เป็นคน มีอยู่ครั้งหนึ่งแบบมั้งเราแบบเราเรา พี่นุกเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าเขาเป็น จริงเขาอายุห่างเติ้ลไม่เท่าไหร่แต่ว่าการใช้ชีวิตเขาเขาเขาความความโตเขาอะ เขาอยู่บนโรงลิเกนี่เขาจะไม่ค่อยเล่นนะเขาจะ พูดยอกบ้างก็คือแบบเครียดมากแต่ว่าเขาจะจริงจังกับการแสดงเขามากแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เล่นลิเกอยู่หลังโรงเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยเขาจะแบบว่าจะทะโลโททิมไปเลย ใช่แล้วเขาก็เคยพิมพ์มาบอกว่าวันที่ไปบอกว่า ผมทำผิดเอ่อผมตำหนิใครชมใครหรือว่าอะไรคือผมอยากให้งานมันดีครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดหลังจากเรื่องงานคุณทำอะไรก็เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เออมาซึ่ง พี่เน็ตก็ ดี มันทำทำงานง่ายดีคือเราเป็นคน <coughs> คือเราเป็นคนที่เราคืออยากได้อะไรก็บอกอะไม่ใช่แบบว่ามาพูดอ้อมค้อมกันไม่ชอบก็บอก ไม่ชอบก็ไม่ไม่พูดกับเราแบบว่าเจ็บอย่างเงี้ยเหมือนเราไม่ชอบแบบนั้นบอกถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบเราไม่ชอบเราหรือว่า อะไรที่จะทำอย่างเงี้ยพูดได้เลยเพราะว่าเราเป็นคน เราก็เราก็ โตระดับหนึ่งแล้วไง ใช่ เป็นเท่าไหร่นะห้าสิบแปดแล้วทุกคนอีกสองแดงครบหกเท่า ถ้าเกิดว่าครบ ห้าสิบเท่าผมจะวิ่งรอบโรงละครสามรอบ เดี๋ยวเอาด้อมโนออนวิ่งด้วยนี่เป็นไงไม่ได้ถามเขานะพูดไปก่อนเลย